บนเวทีประวัติศาสตร์อันเรืองรองแห่งแผ่นดินสามก๊ก เล่าปี่ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรม ยืนอยู่กลางสนามรบด้วยใจที่หนักหน่วง ท่ามกลางเสียงศึกที่ดังก้อง ฮองอุย ขุนพลผู้ซื่อสัตย์ยืนอยู่ข้างกายด้วยสีหน้าที่เด็ดเดี่ยว ทว่ากลับกำลังจะจากไปเพื่อรักษาเกียรติแห่งความซื่อตรง ในยามนั้นเอง เล่าปี่ผู้ซึ่งเปรียบขุนพลดั่งอวัยวะในร่างกาย ก็ตัดสินใจกระทำที่ทำให้ทั้งแผ่นดินตะลึง ด้วยมือที่สั่นเทา เขายกอาเหมียว บุตรชายคนเดียวขึ้นสูง แล้วพลัดเขาลงสู่พื้นดิน เบื้องหน้าเหล่านายทหารพลยุทธ เสียงร้องไห้ของเด็กน้อยดังระงม แต่เสียงของเล่าปี่กลับดังก้องกว่า บุตรเป็นดั่งอวัยวะ ขุนพลเป็นดั่งมือเท้า เราจะทำลายอวัยวะเพื่อรักษามือเท้าได้อย่างไร ทหารทั้งหลายล้วนก้มหน้าซบ เหล่านายทัพต่างน้ำตาคลอ ฮองอุยผู้บาดเจ็บ คุกเข่าลงด้วยความปิติยินดีที่ยากจะบรรยาย นับจากวันนั้นเป็นต้นมา กองทัพจ๊กก๊กจึงยิ่งแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้วยจิตใจที่พร้อมเสียสละซึ่งกันและกัน ดุจดั่งเครือญาติ